นี่คือ Toyota Supra A เก้าสิบ ห้าร้อย แรงม้าของออฟอีกหนึ่งคันครับ อีกคันนึงคือ Supra คันนี้
Supra อีกคันหนึ่งใช่ครับ
ที่บอกว่าชอบมาก
มีเปลี่ยนล้อเปลี่ยนโช้คล้อโช้คปีกนก
อ่า
อ่าล้อโช้คปีกนกแล้วก็เครื่องเครื่องนี้อยู่ห้าร้อยยี่สิบม้า
Supra จะเป็นห้าร้อยยี่สิบม้านี่ทำเยอะมั้ยไม่น่าเยอะใช่ไหมเดี๋ยวนี้
ก็โดนไปสามแสนกว่าบาทเหมือนกันนะท่อไอดีมี up pipe down pipe กรองอากาศท่อไอเสียแล้วก็มีกล่องมันแพงส่งกล่องไปกลับอ่ะมันแพง
อ่า อ๋อส่งไปกลับ
เอ่อส่งไปต้องไปปลดโฟมโต้ก่อนเพื่อให้มันจูนได้แล้วก็เอามาเสร็จแล้วมาจูนอีกทีนึงจูน
อืม อืม
boost mod ใส่ option เข้าไปเพื่อที่จะวัด flex fuel อะไรประมาณนี้อ่าอ่าอ่า
อ่า อ๋อคือพอรถใหม่ๆมันจะลำบากพวกนี้แหละ
ใช่ใช่ใช่แต่กล่องเดิมมันฉลาดแต่ว่าต้องกว่าให้มันจูนได้เนี่ยเพราะมันฉลาดมากไงต้องทำให้มันซื่อบื้อก่อนแล้วก็มาจูนมันอีกทีหนึ่งตรงนั้น
อ่าอ่า อ่า <laughs> แล้วนี่ช่วงล่างคันนี้เซ็ตเองอีกป่ะครับเนี่ย
เซตเองครับ Öhlins
ระหว่างระหว่างคันนี้กับคันนี้ไหนเซ็ตยากกว่ากัน
คันนี้จะยากกว่าหน่อย จี ที อาร์จะยากกว่า
อ๋อจี ทีอาร์ยากกว่า
จี ที อาร์ เพราะว่ามันมี
อาร์ มันเยอะ
R มันเยอะ R มันเยอะกว่าไอ้คันนี้จะเซ็ตง่ายแต่คันนี้ก็จะเป็นอาจารย์ของคันนี้
อ๋อ อ๋อเพราะ
เป็นอาจารย์
พอคันนี้พอสามห้าไปแล้วอันนี้ก็สบายแล้ว
ใช่ใช่มันเขาเรียกว่ามันมีแนวทางของมันแล้วคราวนี้เรารู้แล้วว่าขับหน้าขับหลังเครื่องวางหน้ามันจะแตกต่างจากเครื่องวางหลังยังไงอะไรยังไงบ้างในการ
อืม อืม
balance รถ
โคตรเดี๋ยวแต่ Supra เอาจริงๆถ้าไม่ได้อะไรนะมันเป็นรถที่น่าขับมากเลยนะ
สวยครับรถรถรถที่ผมว่ามันค่อนข้างดีเลยแหละขับขับสนุกตอนแรกได้มาเดิมๆผมขับเดิมอยู่สักปีหนึ่งมั้งแล้วก็ค่อยมาทำคือขับจนรู้ว่าอยากได้อะไรแล้วเราค่อยมาทำ
คือ อ่า อันนี้ก็ได้อันนี้ส่งมาเลยนะครับได้ลงรถที่แบบว่าชุดใหญ่มาแล้วเพราะว่าคันนี้
ลิฟต์ต้องมี
แล้วลิฟต์ของของออฟใช้เป็นของอะไรอะครับ
อันนี้ของ Kegos ครับ
อืม
Cgos แล้วก็มันเป็นสองเสา สองเสาแต่ว่าข้อเสียของมันคือมันไม่กว้างพอ
แต่
คือบางทีเราเอาอย่าง จี ที อาร์ เนี่ยจอดไม่ได้ละ
ไม่ อ่ะคือถ้าเป็นรถ wide body อะไรเงี้ย
ไม่ได้
ไม่ได้อ๋อเพราะนี่ M เอ็ม สอง นี่ก็แอบ
ใช่
แอบแทบจะแน่นอยู่แล้วนะ
ใช่ครับเนี่ย
คือถ้า Supra คันข้างบน wide body อีกหน่อยก็ก็เบียดมากแล้วนะใช่ไหม
ก็เบียดใช่ครับเราก็เสียวล้อไปเบียดมันต้องใช้ความแม่นยำในการขึ้น
ตัวลิฟต์เนี่ยเราก็ต้องเลือกความกว้างเผื่อด้วยถ้าเกิดรถเรากว้างมากมันจะมีกว้างกว่านี้ไหม
ใช่ มีกว้างกว่านี้
อ๋อมีกว้างกว่านี้
มีกว้างกว่านี้แต่ก็ราคาก็จะ
ก็สูงกว่านี้
สูงกว่านี้ใช่
แต่ที่คุยกับออฟบอกว่ายังไงลงรถก็ต้องมีลิฟต์ไปสักตัวหนึ่งเผื่อไว้
มัน มันถึงจะเต็ม
<laughs>